ที่จะมีการก่อสร้างอาคารด่านชายแดนและหน่วยงานราชการที่จะขึ้นที่ค่อนข้างมีความสำคัญกับพวกเรานะครับเพราะว่าวันนี้เองจังหวัดพะเยาโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองมอบหมายให้หมู่สิบสองนะครับที่บ้านฮวกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนั้นก็นะครับหลักที่สำคัญที่สุดเนี่ยคงไม่ใช่หน่วยงานราชการได้ทั้งหมดนะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็คือเสียงสะท้อนให้ตัวข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยครับที่เราจะขอใช้พื้นที่ด่านชายแดนมีแนวคิดที่จะทำหลังด่านนะครับเพราะว่าหลังด่านก็คือส่วนสนามแรงนะครับในการทำงานต่อๆนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนต้องการต้องมาจากภาคประชาชนครับอ่านี้ถึงเวลาแล้ว
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ในภาคมหาลัยพะเยาและมหาลัยขอนแก่นนะครับ ก็ มอบหมายให้กับนายวิสุทธิวงศ์นายอำเภอภูซางทำหน้าที่เป็นประธาน
นี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ที่เข้ามาร่วมในกระบวนการสำคัญของการประเมินผลกระทบ ซี เอ เนี่ยนะครับน่าจะมากกว่า สามสิบ ปี สี่สิบ ปีแล้ว
ชัยก็ได้กล่าวไปแล้วบ้างนะคะแต่อยากจะสรุปว่าการเนี่ยมีผลกระทบอย่างไรบ้างต่อทรัพยากรเมนและในการกระบวนการที่ทำอยู่ขณะผลกระทบเนี่ยไม่ใช่บอกโอ้ยลบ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 คำว่าผลกระทบนะคะแต่จริงๆแล้วเรามองผลกระทบในเชิงบวกด้วย เช่นนะคะจะเป็นเรื่องของการจัดการพื้นที่ต่างๆซึ่ง จุดด่านเนี่ยนะคะก็คือจุดตรวจวัดบริเวณ
รู้อย่างต่างๆก็คิดว่าตั้งคงจะเอาไอเดียจุดนั้นไปนะก็เลยภูมิใจครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเขาได้รู้ข้อมูลกับนักวิชา
ต้องมองถึงภาพรวมว่าชุมชนจะเกิดผลกระทบใดจะต้องมีใบ
ระดับ ทางอำเภอและทางระดับชาตินะครับแล้วก็บ่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นถึงจะไปถึงในการก่อสร้าง
คนตังจากกี่คนก็เหลือกี่คน
แล้วก็ประเด็นไหนของกระเจ้าค่ะได้เรียนเชิญได้เลยนะเจ้า
ก็ เขียนไป เขียนจากใจเขานั่นน่ะออกเสียงให้เขาฟังแล้วเขาฟังพอว่า มันผลกระทบอะไรอืมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง เนอะ โอ้กระทบขนาดนั้นคือสูงมากนะฮะคนทุกทีคนเนี้ย
พะเยาก็ได้สำรวจคือทางจังหวัดก็ตั้งงบประมาณ
ประชาชนจะเป็นจะได้ส่วนเนี่ยครับส่วนที่เป็นข้อกังวลของประชาชนนี่เนี่ยมหาลัยก็จะไปหาวิธีแก้ปัญหาปัญหานะครับมหาลัยจะชี้แจงว่าหนึ่งนะครับจะต้องนะครับเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อให้จังหวัดนะครับและหนึ่งดีเป็นกระบวนการรับฟังความคิดเห็นนะครับจริงๆแล้วนะครับกฎนะครับ ไทม์ไลน์ของมันเนี่ยก็ ระยะเวลาก่อสร้างอาคารด่าน อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากจะ
ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง บ้านฮวกนะครับ
พวกเองนะครับจะเป็นชุมชนที่ใกล้ที่สุดแล้วก็มันก็
เดี๋ยวจะง่วงช่วยพูดช่วยนะครับแล้ว ปัญหาประเด็นปัญหาต่างจะต้องมี